สวัสดีค่ะ วันนี้ปังปอนจะพามาชมรถ Isuzu D-Max ตอนเดียวปี 2017 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรถไปพร้อมกับปังปอนเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในนะคะ ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นตัว S นะคะ ปี 19 นะคะ แผ่นบังแดดคือยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะ ความใหม่นะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งได้ 187,000 กิโลค่ะ ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ เดียวสวยๆ พร้อมใช้งานราคาถูกๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวพร้อมใช้งานนะคะ ปังปอนขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีถือว่าไม่ได้เก่ามากเนาะปี 2017 นะคะ แล้วก็ 1.9 นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ รุ่นนี้มาในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ปกตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ 333,000 บาทนะคะ วันนี้มาลดราคาให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ปังปอนลดราคาให้เหลือเพียง 299,000 บาทนะคะ ผ่อนงวดเดือนละ 5,000 นะคะ สนใจติดต่อหาปังปอนได้นะคะที่ 082-715-6776 ค่ะ